รอประธานเชียร์รอถามประธานเชียร์เขากำลัง
มาทั้งหมดกี่คนครับ
มันมันบอกไม่ได้พี่เพราะมันทั่วกรุงเทพและปริมณฑลพวกระยองพวกชลบุรีก็จะมา พวกแถวเพชรพวก
ไม่เดี๋ยวถ้า
เขาก็มา
เอางี้เดี๋ยวถ้าน้องพร้อมแล้วออกมาแล้วกัน ก็คือจะให้ตามความเหมาะสม เช่นที่นั่งมันเหลือเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้แฟนประกอบการเข้าไปก่อน
ได้ได้
นะ โอเคนะ ถ้าเกิดแฟนประกอบการเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวจะดูที่ให้นะแล้วก็ขอร้องว่า
เอาใครใครจะเป็นคนประสาน มอบให้ใคร
ป๋า
ไม่ไม่ใช่มากันเป็นกลุ่มนะมาคนหนึ่งแล้วก็
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาที่แล้วกัน ที่อยู่ตรง ตรงตรงตรงที่
ใครก็ได้บอกขอพบเต๋หน่อย สารวัตร
ครับครับ
นะ
ได้ได้ได้ครับ
นะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวาย
ครับผม
นะครับเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดี นะ
พี่เกต
พากันได้ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังเนี่ย
ร้อยแล้วพี่
ทางจุฬา
ร้อยแล้ว
ร้อยแล้วเหรอ
ตรงนี้เขาเข้าพรรษาครับ
กำลังเจ้าหน้าที่มา
สามปี
เออ
เรามาจาก
โอ้โห
ไม่ไม่ครับ
นี่มันจราจรนะพี่
ครับ
ถ่าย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 
อ๋อ
ถ่าย
แสดงว่าที่ไล่ไล่กองแข่งนี่
แม่ที่บ้านเคยขายลูกชิ้นได้มีบอลเตะวันละพันห้าร้อยไม้
เป็นตำรวจก็ไหน
ไม่ไม่ครับ
ตำรวจนะเขาเขียนว่าตำรวจเออเดี๋ยวก็หาว่าตำรวจมา
ทำไมถึงต้องใช้ใช้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่มามาเจรจากับเราเยอะขนาดนี้นะครับ
ไปด้วย
อืม
เสื้อเชียร์ไว้ใส่ครับ เดี๋ยวหาตำรวจเป็นทีมหัวแกนนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อ
ยังไงสวัสดิ์ขอร้องแล้วกันนะอย่าให้เกิดความวุ่นวาย ใครใครเป็นหัวหน้าก็ดูกันนะ
ครับ
รู้จักกันมา
แต่ว่ายังยังบอกไม่ได้ว่าจะมากันกี่คนมามาเรื่อย
มานั่งเราใจไปที่อื่น แต่ว่าก็ไปกันอย่างนี้ ว่าไปทุกที่ไม่ใช่ไปทุกที่ไปทุกที่แต่ก็ไปกัน
ไปทุกที่ ไปทุกที่แต่ว่าเดี๋ยวไปไปสงขลาสิบสาม
อยู่ตรงตึกคาดเขียวครับ
ความเข้าใจก่อนนะเจ้าที่ที่อยู่เนี่ยเจ้าที่ที่ประกอบการประจำ ที่มาดูแลก็คือดูความดูแลความเรียบร้อยให้สนามประกอบการ ให้มันเรียบร้อย ไม่เกี่ยวกับทีมอีสานเลยนะไม่เกี่ยวเลยนะ
ปีที่แล้วปีที่แล้ว โคโยตี้
อ่าใช่ ก็คนหน้าเดิมเหมือนเหมือนเดิมไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอีสานเลยเลยนะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้จะเสียอยู่เดียวบางกอกนะ ยอดหัว รถเยอะเลยแหละพี่
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฮัลโหล
อันนั้นเรื่องของเขา
อ่าผมอยู่ร้านจอดรถอยู่ครับเจรจากับท่านสารวัตรเขามาควบคุมพวกเราอยู่
ก็คือเวลาจะไปผมจะไปกันเป็นกลุ่มนี่แหละ
มาจอดรถ
ยังไงจะยัง จราจรกันเลย
ไม่มีคนมาก็แจ้งมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทางผู้จัดการทีมก็จะตัดสินใจ บางกอกกล๊าสจะตัดสินใจ ได้ครับผม เดี๋ยวจะเอาข้อมูลไปว่ามีมากี่คน อ่า แล้วก็ดูว่าทางอีสาน กองเชียร์มา แต่ว่าขอร้องว่าเดี๋ยวแบบว่าเขาจะเอาเจ้าที่ไปตรวจ สิ่งของป้ายผ้าอะไรพวกเนี้ย
เอาเข้าไปได้แต่กระเป๋าตังค์
อ่านะก็ของงดด้วย
ผ้าพันคอ
ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้ ไป
ไม่ไม่นี่นี่นี่
นี่แสดงสัญลักษณ์ มันเป็นผ้าพันคอของ แต่ไม่มีข้ามที่มีข้อความหยาบคายไม่ได้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าที่เราดูเองเดี๋ยวเจ้าที่
แล้วข้างหลังข้างหน้าจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่เราดูเอง
มีคำหยาบครับ พวกเรากองคำหยาบกันหมดแล้วจะไม่มีหมดแล้วมีแค่นี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลไป
ที พี แอล ออกข้อมูลมาไงออกอะไรมาก็ไม่รู้
ไปให้ ไปให้ผู้จัดการท่านตัดสินใจว่าว่าจะเอาไง
คนอีสานไม่เอา
ไม่แต่แต่ไม่ไม่ไม่ให้เอาขึ้นแล้วกันนะเก็บไว้ไม่ให้เอาขึ้น
แต่แต่ผมขอกางแถวๆนี้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไง
แต่ท่านท่านดรวิชิตบอกนะครับในสนามไม่ได้ แต่ว่านอกสนาม
นี่คือเขตของโรงงานทั้งหมดนี่คือเขตสนามทั้งหมด นี่คือเขต เขตทั้งหมดเพราะว่าพอภาพมันออกสื่อไปแล้วคือ โรงงานเขาเขาต้องรับผิดชอบ มันเป็นตรงนี้มันเป็นที่ส่วนบุคคล
บางทีคุณว่าคุณเป็นกลุ่มมาแล้วเวียนยางตำรวจต้องเก็บเก็บเก็บเออเก็บกระดาษ
ไม่กูละว่าได้มาจับกูเนาะ
บิ๊กเซเว่นอ่ะ ยังไงจราจร